โดยผลประโยชน์ในอ่าวไทยนะครับที่ไม่ใช่อ่าวเขมรนะครับบอกว่าเส้นพาดที่ไหนก็จะแบ่งกันคนละครึ่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาฮะกัมพูชาก็เลยลุกฮือเพราะมีมูลค่ามากกว่า10ล้านล้านบาท นะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นแหล่งก๊าซทำให้กัมพูชานั้นลุก สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศวันนี้ก็มีประเด็นเรื่องของ ไทยกับกัมพูชายังคงเป็นประเด็นร้อนรวมทั้งสงครามที่กำลังเริ่มขึ้นนะระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับไม่ใช่ปาฏิหาริย์ผู้โดยสารคนเดียวที่รอดชีวิตแอร์อินเดียโมงโลกนั่งใกล้ประตูฉุกเฉิน ราเมศนะครับหนึ่งในผู้โดยสาร244คนนะครับ บนเครื่องบินสายการบินแอร์อินเดียเกิดประสบอุบัติเหตุในเมืองอาเมเดบัตนะครับเมื่อวันพฤหัสบดี นั่งใกล้ประตูฉุกเฉินบนเที่ยวบินที่มุ่งหน้าสู่ลอนดอน และกระโดดออกมาทางประตูดังกล่าว ทำให้กลายเป็นผู้รอดชีวิตเพียงรายเดียวจากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นครั้งนี้ จากการเปิดเผยของตำรวจก่อนหน้านั้นประเทศไทยก็เคยมีเครื่องบินตกเหมือนกันเจมส์ศักดิ์นะครับหรือเจมส์เรืองรองเนี่ยปรากฏว่าก็นั่งเลขที่ A11 เหมือนกันในขณะที่กู้ภัยอินเดียก็มีการเจอกล่องดำแรกพบแล้วว่า265คนเสียชีวิตนะฮะบนพื้นราบทาทากรุ๊ป จัด หนัก ทุ่มแจก 117,000 เยียวยา ครอบครัวนะครับ 117,000 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเยียวยาครอบครัวเหยื่อเครื่องบินตกนะครับ CEO Boeing เซ็งยกเลิกนะครับปารีส แอร์โชว์ในสัปดาห์หน้าอย่างกระทันหัน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ากู้ภัยอินเดียสามารถพบกล่องดำรายแรกได้แล้วนะฮะสำเร็จทั้งหมด2กล่องหลังแอร์อินเดียวานนี้นะครับเกิดตก ขณะ take off ที่ อามาบาบัตนะครับมุ่งหน้าสู่กรุงลอนดอนขณะที่ร่างผู้เสียชีวิตสามารถกู้ขึ้นมาแล้ว265ศพ ซึ่งนอกเหนือจาก241คนนะฮะเครื่องบินเว้นผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวเป็นชาวอังกฤษนะครับและยังมีคนเสียชีวิตบนที่ราบอีก24คนนะครับเป็นอย่างน้อยทาทากรุ๊ปเจ้าของสายการบิน ประกาศเยียวยาต่อครอบครัวสำหรับเหยื่อเสียชีวิตสูงลิ่วถึง10ล้านรูปี นะครับด้าน CEO Boeing สั่งยกเลิก แผนงานปารีสแอร์โชว์ในสัปดาห์หน้าด้านรัฐมนตรีคมนาคม ชอนดัฟฟี่นะครับยืนยันไม่มีการบ่งชี้ความวิตกเกี่ยวกับปัญหาความปลอดภัยของเครื่องบิน Boeing 787-8 Dreamliner ที่ตกเป็นครั้งแรกนะครับ ระอุอย่างหนักฮะอิหร่านก็โจมตีฐานทัพของสหรัฐอเมริกาและมีเป้าหมายจะทำการโจมตีเพิ่มเติม ระอุเดือดนะครับอิหร่านเล็งโจมตีฐานทัพของสหรัฐอเมริกาตอบโต้ขู่บอมถ้านิวเคลียร์ถล่มสหรัฐอเมริกาผวา นะครับรุด อพยพเจ้าที่พ้นตะวันออกกลาง ถ้าการเจรจานิวเคลียร์ล้มเหลวนะครับความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกาปะทุขึ้น อิสราเอลจะทำการโจมตีฐานทัพต่างๆของอเมริกันในภูมิภาคจากคำขู่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิหร่าน ไม่กี่วันหลังจากที่มีการเจรจานิวเคลียร์6รอบหลังจากที่ถูกประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ส่งเสียงขู่ซ้ำๆว่าจะทิ้งบอมอิหร่านหากไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้ ในขณะที่ ฝ่ายค้านกัมพูชานะครับก็โวยเขมรถูกเลือกปฏิบัติในประเทศไทยเรากลับมาหากิน ในบ้านเรานะครับท่ามกลางศึกพิพาท ชายแดนไทยกับกัมพูชา บุคคลระดับสูงของฝ่ายค้านในกัมพูชาอ้างว่าแรงงานกัมพูชาในประเทศไทยนะครับเผชิญกับการเลือกปฏิบัติอย่างหนักหน่วง นะครับขึ้นเรื่อยๆในกรณีความตึงเครียดระหว่างสองประเทศ เกี่ยวกับข้อพิพาททางชายแดนตามรายงานของ หนังสือพิมพ์ The Kampuchea Daily นะครับในขณะที่ปูตินก็ โวรัสเซียมีขีปนาวุธนิวเคลียร์ล้ำสมัย เหมือนทุกชาตินะครับการันตีอธิปไตย สมดุลอำนาจโลก รัสเซียครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ล้ำสมัยที่สุดในโลกสำหรับอธิปไตยของประเทศชาติและสมดุลอำนาจจากคำคุยโวของประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูติน ในขณะที่ยิว โวถล่มที่ตั้งของนิวเคลียร์ของอิหร่าน นะครับ แล้วก็ปลิดชีพผู้บัญชาการกองทัพ นักวิทยาศาสตร์ปรมาณูเนทันยาฮูก็กล้าวจะลุยขยี้จนราบคาบ จากกรณีที่อิสราเอลเปิดเผยว่า เล็ง เป้าเล่นงาน ที่ตั้งโรงงานนิวเคลียร์โรงงานขีปนาวุธกองบัญชาการของอิหร่านในวันศุกร์ที่ผ่านมาปลิดชีพผู้บัญชาการกองทัพ ปฏิบัติ ปลิดชีพผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่าน ในสิ่งที่พวกเขาเตือนว่าเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการที่ยืดเยื้อในการขวางเตหะรานจากการสร้างอาวุธนิวเคลียร์ ในขณะที่เรื่องตามมาอิสราเอลยิงโจมตีอิหร่านในข้อพิพาทนิวเคลียร์นะครับระเบิดตูมสนั่นหวั่นไหวในกรุงเตหะราน นะครับในขณะที่ ฮุนเซนนะครับก็มีการวอนนานาชาติกดดันให้เข้าใจว่าไทยใช้กลไกทวิภาคีต่อไปในอีกทศวรรษก็ไม่จบ นะครับชี้ทางเดียวคือศาลโลก ฮุนเซนประธานวุฒิสภานะครับของกัมพูชานะครับได้มีการออกมาเปิดเผย นะครับว่า ฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชา โพสต์วอนนานาชาติกดดันไทยให้เข้าใจเสียทีว่าหากใช้กลไกทวิภาคีต่อไปอีกทศวรรษก็คุยไม่จบทางออกเดียวคือต้องหันพึ่งศาลโลกยุติข้อพิพาททั้งหมด ในขณะที่ฮุนมาเน็ตก็โพสต์ ย้ำประชุม JBC นัดแรกในรอบ 12 ปีไม่หารือ 4 เขตพิพาทพร้อมยื่นศาลโลกทันทีหลังมีการประชุม ฮุนมาเน็ตนะครับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาย้ำจะไม่มีการหยิบยกปัญหาเขตแดน 4 พื้นที่ ขึ้นมาทำการหารือในการประชุมคณะกรรมการ เขตแดนร่วมหรือ JBC กับไทยในวันที่ 14 มิถุนายนหากไทยไม่เห็นชอบเรื่องศุลกาก หากไทยไม่เห็นชอบเรื่องไปศาลยุติธรรมระหว่างประเทศก็เตรียมยื่นเรื่องฝ่ายเดียวในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ ในขณะที่ อิสราเอลนะฮะถล่มอิหร่านตอนนั้นก็เสียชีวิตไปทั้งหมดกว่า 30 รายทรัมป์ขู่อิหร่านต้องรับข้อตกลงนะครับนิวเคลียร์ก่อนจะสายเกินไป สถานการณ์ความตึงเครียดนะครับถึงขั้นสุดหลังจากอิหร่านเปิดฉากโจมตี นะครับ ทางอากาศเสียชีวิตแล้ว 87 สถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางถึงสุด สถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางพุ่งถึงขีดสุดหลังอิสราเอลเปิดโจมตีอิหร่านทางอากาศแล้ว ดับแล้ว 78 ศพได้รับบาดเจ็บกว่า 300 ขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขู่หากอิหร่านไม่ยอมรับข้อตกลงนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกา จะโจมตีครั้งในขณะที่อิหร่านก็มีการส่งโดรนถึง 100 ลำนะครับโจมตีอิสราเอลเตือนสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ อิสราเอลจะต้องได้รับผลกรรม โฆษกของกองทัพอิสราเอลบอกว่าอิหร่าน ได้ยิงโดรน โฆษกของกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าอิหร่านได้ยิงโดรนประมาณ100ลำในเขตแดนของอิสราเอลเพื่อทำการตอบโต้ ซึ่งอิสราเอลกำลังดำเนินการสกัดอยู่หลังอิสราเอลเปิดฉากโจมตีอิหร่านในวงกว้างด้านอิหร่านเตือนอิสราเอลและสหรัฐอเมริกาต้องรับผลกรรมและต้องได้รับการโจมตีอย่างรุนแรง โฆษกของกองทัพอิสราเอลนะครับกล่าวว่าอิหร่านได้ใช้โดรนจำนวน100ลำ ไปยังดินแดนของ อิสราเอลเพื่อทำการตอบโต้ซึ่งอิสราเอลได้ดำเนินการสกัดกั้นอยู่หลังอิสราเอลเปิดฉากโจมตีอิหร่านในวงกว้างโดยระบุว่าได้โจมตีโรงงานนิวเคลียร์โรงงานขีปนาวุธพิสัยไกลและผู้บัญชาการทหารนะครับสื่ออิหร่านผู้เห็นเหตุการณ์ ระเบิดที่โรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมนะครับหลักของประเทศที่เมืองนาตัน ขณะที่อิสราเอลประกาศสภาวะฉุกเฉินเพื่อเตรียมรับมือกับการโจมตีขีปนาวุธและโดรนทำการตอบโต้นะครับในขณะที่ญี่ปุ่นก็มีการจับกุมคนไทย นะครับ ในขณะที่ตำรวจญี่ปุ่นยิงชายไทย3นัดนะครับพยายามขับรถชนเจ้าที่สุดท้ายโดนรวบ ตำรวจญี่ปุ่นนะครับเข้าทำการสืบสวนรถยนต์น่าสงสัยที่จังหวัดชิบะ ระหว่างนั้นชายอ้างว่าเป็นคนไทยเร่งความเร็วพุ่งเข้าใส่ตำรวจทำให้ตำรวจต้องยิงเข้าไป3นัดนะครับเหตุเกิดเมื่อเวลา 16:10 น.ตำรวจ2นายนะครับของสำนักงานตำรวจเมืองอาซาฮีนะครับกำลังลาดตระเวนตามปกติ มีรถยนต์3คันจอดขนานกันอยู่บนบาทวิถีจึงเข้าไปทำการตรวจสอบพบว่ารถยนต์คันหนึ่งไม่มีคนอยู่ส่วนอีก2คนมีชายนั่งอยู่ คนละหนึ่ง ส่วนอีก2คันมีชายนั่งอยู่คันละ1คนตำรวจจึงแยกย้ายกันสอบถามปรากฏว่ารถคันหนึ่งได้พุ่งชนนะครับตำรวจ ซึ่ง ตำรวจได้ทำการจับกุมชายที่อายุ30ปี นะครับอ้างว่าเป็นคนไทยและทำงานพาร์ทไทม์โดยระหว่างที่จับกุมเขาสกัดจนได้รับบาดเจ็บที่แขนซ้ายด้วย ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้นะครับสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเปิดขึ้นอย่างเป็นทางการโดยมีสหรัฐอเมริกาเป็นผู้สนับสนุนนะครับอิสราเอลก็ประกาศว่าถ้ามีการโจมตี นะครับเมื่อไหร่ก็จะทำงานจุด ก็จะโจมตีจุดสำคัญนะครับของทางฝั่งอิหร่านทันทีอิหร่านก็ประกาศเช่นกัน นะครับว่าจะทำการโจมตีฐานทัพ ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีการส่งโดรนถึง100ลำเข้าทำการโจมตีนะครับอย่างไรก็ตามสถานการณ์จนถึงขณะนี้นะครับยังคงไม่ได้ข้อยุติฮะสหรัฐอเมริกาบีบ ให้อิหร่านจะต้องหยุด นะครับผลิตอาวุธนิวเคลียร์เพื่อต่อสู้กับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาโดยใช้อิสราเอลเป็นเครื่องมือในการโจมตีทั้งสองฝ่ายสงครามทำให้ ราคาทองคำนั้นพุ่งสูงขึ้น เรื่องของกัมพูชานะครับไม่ว่าจะเป็นฮุนเซนไม่ว่าจะเป็นฮุนมาเน็ตสองพ่อลูกนี้นะครับก็ยืนยันทั้งหมดการเจรจา JBC ที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาจะไม่ประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าจะมีการเจรจา4จุดที่สำคัญที่กัมพูชาบอกว่าเป็นของกัมพูชานั้น จะนำขึ้นศาลโลกนะครับแล้วก็การเจรจา JBC แน่นอนฮะผลก็จะออกมาไม่ประสบความสำเร็จและปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะคนคนเดียวฮะที่อยู่ในประเทศไทยไปแบ่งเกาะกูดเป็น2ส่วนโดยผลประโยชน์ในอ่าวไทย นะครับที่ ไม่ใช่อ่าวเขมรนะครับบอกว่าเส้นพาดที่ไหนก็จะแบ่งกันคนละครึ่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาฮะ กัมพูชาก็เลยลุกฮือเพราะมีมูลค่ามากกว่า10ล้านล้านบาท นะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นแหล่งก๊าซทำให้กัมพูชานั้นลุกฮือขึ้นมาเพื่อทำการแย่งชิงหวังเพื่อที่จะให้เกิดการเจรจานั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ